ว่าไงสโนวี่ ได้ยินข่าวว่าแหกคอกเลยเหรอเรา แม่คำว่าวัวแหกคอกนี่ มาที่นี่เองนะคะ เขาแหกคอกไปเตียนกับ เจ้า แองกัสนะคะ แล้วก็กลับมาคือ ดีนะแองกัสเขาไม่สู้วัวตัวดำเขาไม่สู้นะคะ แบรี่ว้าวต้อนสาวด้วย แบรี่ สบายดีไหม ดูมองหน้าดูมองหน้า <laughs> เอ้ยต้อนสาว เออ No, don't worry, I come by myself. Yep. Yep.
Nigel's with all his girlfriends over there. They yak, yak, yak.
Oh, really? <laughs> Yep. แค่บอกว่านายจูนายจูก็คือชื่อแองกัสตัวใหม่นะคะ ก็อยู่ทางโน้นนะคะ อยู่ทางโน้น น่าจะเดินเข้าป่าไปทางโน้นนะคะ อยู่กับสาวๆฝั่งโน้น ไม่เอาอะค่ะ ไม่เดินเข้าใกล้แล้ว ขนาดเมื่อวานเขายังแหกคอกมาทะเลาะกันเลย พี่ธนัทไม่ไว้ใจแล้ว แบรี่ตกลงตัวนี้แน่นอนนะลูก
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ แมรี่ก็หันมามองสาวในคอกเดียวกัน ในส่วนแองกัสเนี่ยเขาก็เริ่มเข้ากับตัวเมียชาโลเล่ได้ดีแล้ว เห็นว่าพูดคุยกันแล้วว่างั้น
แบรี่เขาก็กำลังหัดเป็นพ่อพันธุ์นะคะ ยืนซึมกระทือเลยแบรี่ ทำไมไม่เกี้ยวสาวล่ะลูก เดี๋ยวก็ไม่ได้เป็นพ่อพันธุ์หรอก สโนวี่เป็นไง เมื่อวานนี้ได้ยินข่าว หนูไปต่อยกับเขาเหรอลูก เหนื่อยละสิ นอนเลย <laughs> โอ้ย เมื่อวานนี้นะคะ เขาไม่ยอม พี่ธนัทเสียดายมากเลย เพราะตอนนั้นพี่ธนัทกลับแล้วไงคะ กลับบ้านแล้ว แต่ได้ยินข่าวว่าชุดที่สองที่เขาเข้ามานะคะ เขานั่งบักกี้กันเข้ามานะ เป็นลูกหลานพ่อนี่แหละ เขาก็มาเจอเหตุการณ์นั้นพอดีเลยค่ะ เหตุการณ์ที่เจ้าสโนวี่นะคะ โดดข้ามรั้ว ไปต่อยกับเจ้าแองกัสที่อยู่ฝั่งโน้นนะคะ ได้ยินข่าวว่าสู้กันอยู่นานเลย แต่แองกัสสู้ไม่ไหวนะคะ เลยวิ่งหนี ก็นี่แหละค่ะ คือแองกัสเนี่ยเขาเป็นวัวพันธุ์ตัวเล็กนะคะ ลูกออกมาก็ตัวเล็ก ทางพ่อหรือคนอื่นๆเขาก็พูดกันนะคะ ว่าแองกัสเนี่ย จะโต ตัวเล็กกว่า ชาโลเล่ คือชาโลเล่เนี่ยเขาจะเลี้ยงง่ายและโตไวน้ำหนักตัวเยาไวด้วยนะ3 เดือนนี้น้ำหนักตัวเป็นร้อยแล้วนะคะ
ตัวนี้ก็เป็นแม่วัวท้องนะคะแองกัสแต่ลูกออกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวนะคะเชื้อชาโลเล่
เป็นไงสบายดีไหม ไอ้เจ้าตัวน้อยเป็นไงมั่งอะเนี่ย อ๋อรถทางนะคะ รถดูแล เส้นทาง ถ้ามีต้นไม้หรืออะไร มาขวางทางอะค่ะ เขาก็จะมาตัด คือมาดูแล จะไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ไม่รู้นะบ้านเราเป็นยังไงแต่ที่เนี่ยถ้าต้นไม้ล้มขวางทางไม่ว่าจะเป็นในซอยใน ตามทุ่งไร่ทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามีอุปกรณ์ของเขาอยู่แล้วเขาก็จะมาตัด อันนี้เป็นเส้นทางนะแต่เป็นทางลูกรังพี่ธนัทเคยเดินไปแล้วล่ะ กว่าจะสุด ฟาร์มเราก็ยันนู่นนะคะไกลมาก แต่ทีนี้ มันเห็นรอยงูเยอะเกินนะคะเสียว แฟนพี่ธนัทเขาก็ไม่เคยพาไปทางนี้นะ ทางนู้นก็เหมือนกันนะคะทางนู้นหลังป่าทางนู้นน่ะ หลังป่าทางนู้นก็เหมือนกัน แฟนพี่ธนัทก็ไม่ค่อยพาไปพ่อพาไป พาพี่ธนัทไปนะคะนั่งรถกระบะไปไปหาดูจิงโจ้ ปรากฏว่าไม่เห็นจิงโจ้เลยสักตัวนะคะแต่ไกลมาก
สรุปแล้วคลิปนี้ก็เป็นการพูดคุยกันหลายเรื่องราวนะคะ พามาเยี่ยมชมเจ้าแบรี่แล้วก็ เจ้าชาโลเล่นะคะ แองกัสเนี่ยปล่อยไว้ก่อนนะคะ สรุปก็คือวัวแองกัสเนี่ยจะตัวเล็กกว่าวัวชาโลเล่นะคะ พ่อเขาก็เลยมาเลี้ยงผสมไว้ ส่วนจริงๆแล้วเนื้อของแองกัสเนี่ยจะดีกว่าชาโลเล่เขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ แต่สาเหตุที่พ่อมาเลี้ยงเพราะว่า <laughs> ชาโลเล่เขาโตเร็วเลี้ยงง่ายนะ ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แต่ว่าเนื้อแองกัสเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดมากกว่านั่นเอง ก็เลยใช้วิธีการเลี้ยงแบบผสมผสานแบบนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอมีความสุขนะคะ สวัสดี